สวัสดีครับ gaotong ครับ และนี่คือ Coffee Rules Everything Around Me ฮะ เรายังอยู่กันที่งาน Thailand Coffee Fest สองพันยี่สิบเอ็ด ช่วงนี้นะฮะก็จะเป็นแบบนี้เราจะเข้าไปในร้านที่เรารู้สึกว่ามันมีอะไรน่าสนใจ คุณเอาไปต่อยอดได้นู่นนี่นั่น ห้าสิบ Milk Street จำได้ไหมว่าเราเคยรีวิว dripper ตัวหนึ่งไปสัญชาติเกาหลีของร้านนี้ เดี๋ยววันนี้เราเราเจอตัวแล้ว เราจะดูกันว่าเขามีอะไรอยู่ในอยู่ในมือที่เขาถือไว้อยู่บ้าง เจ้านี้เคยส่งกาแฟให้ผมดื่มนะครับ
อ่า <laughs> พอดีพี่เขามาเยี่ยม
อ๋อได้พี่
<laughs> ครับ
จะบอกว่าอะไรเอาเมื่อกี้เมื่อกี้ผมเกริ่นไปว่า ผมเกริ่นไปว่า
ครับ
เราเคยทำอ่าไม่ใช่รีวิวนะเอาแบบแบบนำเสนอไอ้ตัว
A V A ยี่สิบเจ็ด Dripper อ่า
อ่าโอ้ลืมชื่อไปเลย ก็เลยจะมาดูว่าไอ้ห้าสิบเนี่ยมีอะไรอยู่บ้าง ถืออะไรอยู่บ้าง
ครับ ได้ครับได้เลยครับก็
อ่ะเรา ลุยเลยดีกว่าพี่
ลุยเลยครับ ขออนุญาตก็
ได้ครับ
ก่อนอื่นเลยเรามีตัวเอ่อ เอ ยี่สิบเจ็ด Dripper เนาะมันเป็นแบรนด์ที่มาจากเกาหลีครับ
อ่า
ชื่อของแบรนด์คือ House Cross คือร้านเนี้ย House Cross แปลว่าอะไร
ขอชื่ออีกที
House House Cross ครับ
ออกชื่อโคตรยาก
เรียกเรียก House Cross ก็ได้พี่
โอเค House Cross
House Cross ครับก็ House Cross แปลว่าไม้แปลว่าแท่นไม้ในภาษาเยอรมัน แล้วเขาก็เลยออกแบบเป็นดีไซน์ของเขาว่าเขาจะใช้ไม้วอลนัทอเมริกาเพื่อมาทำเป็นหล่อเป็น
อืม อ่า
product ของเขาอะครับ ก็จะเป็นไม้หมดเลยเนาะ
อ่า นี่คือเหมือนเป็นเป็น signature เขาเหรอครับ
ใช่ครับ เป็น signature เขาตัวตัวนี้
อ่า โอเค
signature เขาที่เขาสร้างขึ้นมาตัวแรกครับก็ชื่อว่า
อืม
House Cross เนาะแล้วก็มันจะมี
อืม
dripper ที่เรียกว่า เอ ยี่สิบเจ็ด นะเราน่าจะเคยใช้กันแล้ว แล้วตัวนี้ครับที่มันชื่อว่า เอ ยี่สิบเจ็ด นะครับเพราะว่ามันมีตัว A เนี่ยยี่สิบเจ็ดตัว
อ่าอ๋อมองเป็น
ข้างบนเก้าเก้า เก้า
มองเป็นตัว A เลย แล้วก็นับได้ยี่สิบเอ็ดอัน
ใช่ครับ
อ่า
ก็ตามชื่อน้อง เอ ยี่สิบเจ็ด Dripper
character ของ dripper ตัวนี้ย้ำอีกทีหนึ่ง
ครับ ก็จะออกมา balance กว่าตัว วี หกสิบ ปกติ เนื่องจากมันแช่มากกว่าปกติอะครับ แล้วก็มันจะเปรี้ยวน้อยกว่าเนาะตามภาษาการแช่ของกาแฟ
อืม อืม
ชื่อว่า Aurea ครับ เป็น Aurea Dripper ตัวนี้เป็นอ่าวี
มัน ออ
ทู เอ็ม เคทู
อเรียนี่มันภาษาอะไรวะ
Aurea มันแปลว่าภูเขาครับ ผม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 จำไม่ได้ผมไม่กล้าพูดว่ามันคือภาษาอะไร
อ่าโอเค
แต่ว่าคำแปลมันมันแปลว่าภูเขา ใช่ ก็เป็นอลูมิเนียมทั้งแท่งเอามาตัดเพื่อจะทำ product ตัวนี้เป็น made in ยู เค ผลิตใน ยู เคทั้งหมด
นี่ dripper เหรอ
ใช่ครับ Dripper ใช่ ตัวนี้เป็น Dripper
มันก็ใช้กระดาษไอเขาเรียกว่าอะไรนะที่
กระดาษคาริตะหรือว่ากระดาษธรรมดาก็ได้
เออ เออเออเออที่จะเป็นหยักหยักหยักหน่อย
ครับตัวนี้ ใช่ใช่ตัวนี้คือมันมันไม่ใช่แค่ใช้กระดาษคาริตะได้อย่างเดียวมันใช้กระดาษกลมได้ด้วย
อืม
พี่ต้องน่าจะยังไม่เคยเห็น
อืม ครับ
ตัวกระดาษกลมใช่ไหมครับ
อืมอืม
มันจะสามารถทำให้กระดาษกลมอะครับมาพับแล้วมาทับแล้วกลายเป็นกระดาษ dripper
ทีนี้เนี่ยผมเองเนี่ยไม่เคยใช้ dripper ไซส์เล็กๆอย่างนี้มาก่อน
ครับ
อันนี้คือมันใช้กาแฟกับปริมาณเท่าไหร่นะกาแฟอย่างเงี้ย
แปดถึงสิบห้ากรัมกำลังสวยครับสูงสุดได้สิบแปดจะไปสูงกว่านั้นไม่ได้แล้วเพราะว่าเวลาเทน้ำอะครับมันจะเกย
โอเค อ่าเราก็ต้องคอยหยุดตามคือผมไม่เคยใช้อันเล็กเลยเนี่ยผมเลยแบบ
ใช่ ใช่ใช่ใช่คือ คืออันเล็กอะครับมันถูกสร้างมาเพื่อให้ drip กาแฟที่มันราคาสูงสูงใช่อันนี้อันนี้คือคือ goal ของเขาเพื่อไป camping เอาเมล็ดกาแฟไปน้อยๆหรือว่าเมล็ดกาแฟที่มีมูลค่าครับเพราะว่า
อืม อืม
เวลาเราซื้อมาเมล็ดกาแฟมันแพงเนาะเราก็อยากจะให้แบบมัน
อ่า
drip ในจำนวนน้อยๆได้อย่างสิบกรัม
อ่า
ใช่เพราะว่าถ้าใช้พวกนี้ครับเวลาหยดน้ำอ่ะเพราะการหยดน้ำมีผลที่ต้องน่าจะ
อ่า อ่า
ที่พบหน้าหรือที่ไหนก็น่าจะพูดอยู่ว่า
ครับ ครับ
เวลาหยดน้ำแบบน้ำมันต้องแบบไม่ไม่สูงมากถ้าสูงมากมันจะกระแทกเยอะ
อืม
ใช่น่าจะเป็นเป็นเป็นเหตุผลที่มันแบบตัวเล็กแล้วก็บรูได้
อืม อย่างนี้ตัวนี้มันจะให้ character ออกมาเป็นยังไงครับ
จริงๆตัวนี้เป็นตัวที่แตกต่างจากคาริตะมากๆจะสว่างเลยเปรี้ยวสว่าง bright
อืม อืม อืม
acidity ครับ
อ่าโอเค
ใช่
เท่าไหร่อ่ะ
สามพันหนึ่งร้อยเก้าสิบบาท
อืม เหมาะกับกาแฟพิเศษจริงๆอ่า
ดูดูดูจากขนาด <laughs> แต่ว่าราคาแรง
อ่าอ่าโอเคแล้วก็นี่วันก่อนเห็นไม่ว่าจะเป็นคุณปาร์ครุ่นน้องผมไอ้เมฆรุ่นทุกคนทุกคน
ใช่ครับครับ ทุกคนมาหาสิ่งนี้
มาหาสิ่งนี้กันหมดเลย นำเสนอหน่อยครับ
ครับสิ่งนี้ตัวนี้มันเรียกว่าแก้ว Sense ครับของ Aurea
อืม
อ่าถูกดีไซน์โดย Aurea กับ Rutoro เขาเป็นชาวอาร์เจนตินาที่อาศัยอยู่ที่สเปนก็ตามที่เรารู้กันว่าสเปนนะครับเขาดังเรื่องศิลปะอยู่แล้วแล้วทีนี้แก้วตัวนี้มันก็เลยถูกออกแบบมาเพื่อให้แบบกินกาแฟแล้วอร่อยมากขึ้น
อืม
แล้วก็บางคนก็เรียกว่าแก้วโกงเพราะ
แก้วโกง
เพราะเวลากินนะครับมันมันเปิดปากกว้างเนาะ
อ่าฮะ
แล้วก็เหมือนที่แบบเวลาเรากินกาแฟหรือว่าอะไรลิ้นเราอะถ้าเกิดว่าปากเราเปิดกว้างครับมันจะรับรสได้ทั้งหมดถูกป่ะครับ
อืมอืม
แล้วทีเนี้ยตัวเนี้ยความสามารถพิเศษอีกอย่างหนึ่งคือเวลากินครับมันจะเข้าตรงกับจมูกพอดีจมูกเราจะอยู่ตรง center ของพี่ครับคือจมูกมันจะอยู่ตรงกลางระหว่างแก้วนี้เลยพอดีเลยก็คือกลิ่นพุ่งนำก่อน
อืม
แล้วก็รสชาติก็
ตามมา
extract เข้ามาตามมาเต็มๆครับอันนี้เป็นลักษณะของแก้วที่ถูกดีไซน์ออกมา
ต้องโดนแล้วล่ะครับ
โอเค
<laughs> ต้องโดนแล้วล่ะครับ
ทำให้เราได้รับกลิ่นของกาแฟเข้ามาได้ชัดเจนมากขึ้นด้วย
อืม
ใช่ครับก็
อืม เท่าไหร่ครับ
หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบบาทครับ
อ่าโอเคโอเคมันก็ควรจะไปด้วยกันนะครับในเมื่อคุณจะแบบว่า
ใช่ มันก็น่ารักตะมุงตะมิงของมันอ่ะ
อ่ะ <laughs> เอ้ยแต่คุณคงไม่ drip ใส่อันนี้มั้ง
ไม่ครับร้อน <laughs> ร้อนร้อนมากมันเป็นมันเป็นเซรามิกตัวเดียวกับ
นี่ไงเออ อ่า
Blue Bottle ครับ
อ๋ออ๋อโอเคโอเค
ที่มันร้อนๆเก็บความร้อน
โอเค น่าจะประมาณนี้เนอะ Product Highlight ก็คือ
ครับ
A A ยี่สิบเจ็ดเออ
เอยี่สิบเจ็ด Dripper ใช่ เอยี่สิบเจ็ด
ตัวนี้ตัวนี้
ใช่ครับ
แล้วก็นี่ครับที่เพิ่งจะมึงเห็นกันในงานนี้นะครับก็จะเป็นตัว A ยี่สิบเจ็ดนี่แหละครับเพียงแต่ว่าเป็นสีพิเศษที่เพิ่งมาผมเลยอยากเอาของผมมา
ครับ สีดำ
turn มากเลยสวยเลย
สวยครับชอบเหมือนกันน่าจะน่าจะพิเศษมากหายากสีดำ
โอเคฝากร้าน
ครับผมก็ถ้าเป็นยังไงหาอุปกรณ์กาแฟสวยๆมินิมอลแต่งบ้านก็ฝากร้าน fifty Milk Street ด้วยครับ
เจอกัน อี พี หน้าครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งครับบ๊ายบายไป